อัปเดต 3 ข่าวนะครับจากทาง Sony ครับที่มีข่าวออกมานะครับภายในอาทิตย์นี้ครับจะมีอะไรบ้างนะครับไปชมกันครับข่าวแรกนะครับก็คือทาง Sony นะครับได้เปิดตัวนะครับเจ้าตัวไมค์ดิจิตอลตัวใหม่ครับมาในชื่อนะครับ Sony ECM-B10 ครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นน้องนะครับของเจ้าตัว Sony B1M นะครับซึ่งเป็นไมค์แบบ shotgun นะครับที่เป็นดิจิตอลแล้วก็คุณภาพนะครับสูงมากๆซึ่งตัวนั้นครับจะมีไมโครโฟนนะครับในตัวครับอยู่ที่ 8 อันนะครับแต่ตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 อัน แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับก็คือสามารถรองรับกล้องนะครับทุกตัวของ Sony นะครับที่เป็น Hot Shoe นะครับแบบ Multi Hot Shoe ครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าก็แทบจะทั้งหมดครับส่วนรุ่นใหม่ๆนะครับอย่างเจ้าตัว Sony A7 IV Sony A7C นะครับก็จะรองรับเสียงนะครับในลักษณะที่เป็นดิจิตอลด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับทิศทางนะครับการรับเสียงนะครับได้ถึง 3 ทิศทางกันเลยทีเดียวครับก็ราคาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 250 เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ 8,000 ปลายๆครับตัวนี้นะครับก็ต้องรอดูครับว่าเอ้ยราคาไทยจะเท่าไหร่แล้วก็จะมีขายเมื่อไหร่นะครับในประเทศไทยแต่ผมเชื่อว่าขายดีแน่นอนเพราะว่าอย่างเจ้าตัว B1M นะครับก็ถือว่าขายดีมากๆครับมาถึงข่าวที่2นะครับของทางกล้อง Sony กันบ้างนะครับตอนนี้นะครับมีการ confirm นะครับว่าเจ้าตัวกล้อง Sony A7R Mark V ครับยังคงใช้เซ็นเซอร์นะครับที่เป็น 61 ล้านพิกเซลเท่าเดิมครับแต่จะมีการปรับปรุงนะครับต่างๆนะครับให้เหมือนเจ้าตัว Sony A7 Mark IV ครับอย่างเช่นจะมีจอที่สามารถ flip ได้นะครับเมนูรูปแบบใหม่นะครับรวมถึงงานวิดีโอครับที่จะโหดขึ้นมากๆนะครับในเจ้าตัว Sony A7R Mark V ครับแล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์ 100 ล้านพิกเซลนะครับที่เป็น full frame ครับก็จะเริ่มต้นนะครับในการขายแล้วก็ในการผลิตจำหน่ายนะครับจากเจ้าตัว Sony A7R Mark 6 ครับข่าวสุดท้ายนะครับที่เกี่ยวกับทาง Sony นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีข่าวลือว่า Sony นะครับจะเปิดเจ้าตัวกล้องนะครับ Sony FX1 ครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องที่เน้นในงานวิดีโอนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจตัวนี้ครับก็คือถ้าตามข่าวลือนะครับจะใช้เซ็นเซอร์นะครับที่ 24 ล้านพิกเซลครับซึ่ง 24 ล้านพิกเซลมันจะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับภาพนิ่งแต่โดยปกติแล้วนะครับอย่าง FX3 นะครับจะใช้เซ็นเซอร์ที่ 12 ล้านพิกเซลครับเพื่อที่มันจะพอดีนะครับต่อเฟรมครับแต่ตัวเนี้ยเป็นความละเอียดนะครับ 24 ล้านพิกเซลนะครับแบบ full frame สามารถถ่าย 4K ได้ทั้งแบบ full frame แล้วก็ S35 นะครับเพื่อคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าเฮ้ยเจ้าตัว FX1 นะครับจะเป็นยังไงแต่ตามข่าวลือราคาจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 เหรียญครับก็ต้องรอติดตามชมกันอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นกล้องนะครับที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆครับมาแถมข่าวอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับทาง Sigma นะครับตอนนี้นะครับก็ทาง Sigma นะครับไม่มีแผนนะครับในการเปิดตัวเจ้าตัว Sigma 7200 นะครับ f 2.8 DGDN ครับสำหรับทั้ง Sony นะครับแล้วก็สำหรับ L mount ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับสำหรับคนใช้ Sony E mount นะครับหรือว่าคนที่ใช้กล้อง L mount นะครับทั้ง 3 ยี่ห้อนะครับทั้ง Leica Panasonic นะครับรวมไปถึงเจ้าตัว Sigma เองก็ตามครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าอีกข่าวหนึ่งจะเป็นข่าวดีหรือเปล่านะครับก็คือตอนนี้ทาง Sigma นะครับจะมีแผนนะครับเปิดตัวนะครับเจ้าตัวเลนส์ Sigma 85 135 f2 ครับก็คือเป็นเลนส์ตัวเดียวนี่แหละครับแต่ระยะนะครับตั้งแต่ 85-135 มิลแล้วก็เป็น f2 นะครับไม่ใช่ 2.8 นะคือขนาดอาจจะมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 1.6 กิโลกรัมครับแล้วก็ใช้ฟิลเตอร์นะครับขนาด 82 มิลนั่นเอง แล้วก็ตามข่าวลือนะครับก็จะมีดีไซน์นะครับคล้ายกับเลนส์นะครับในซีรีส์ DGDN ครับอย่างเช่นพวก 851.8 อะไรพวกนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวแบบอัปเดตนะครับจากทางฝั่ง Sony ครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทั้งไมโครโฟนรุ่นใหม่นะครับทั้ง Sony A7R รุ่นใหม่นะครับแล้วก็ไปถึงเจ้าตัว Sony FX Series นะครับที่คาดว่าจะมีเจ้าตัว FX1 แล้วก็มีข่าว Sigma นะครับที่ผมแถมไปก็คือตอนนี้ไม่มีแผนเปิดตัวที่200นะครับแล้วก็จะมีแผนเปิดตัวนะครับเจ้าตัว Sigma 85 135 มิล f2 แทนครับใครที่ชอบข่าวแบบนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์ครับว่าเฮ้ยชอบแบบนี้กันมากเลยนะครับอยากให้ทำแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับผมเฟิร์สนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ